สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ได้แล้วบ่ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะทุกคน มาเอาหินครับที่โรงโม่ศรีสะเกษนะครับโอ้ดูน้ำหนักรถเบาครับ สิบตันแปดนะครับ แม่ลูกสิบตันแปดโอ้ ได้เนื้อเยอะนะนี่ สิบตันกว่านึงเนาะ น้ำหนักน้ำหนักมันได้เลยสามสิบเจ็ดเนาะ
สามสิบเจ็ด
ว้า ได้ตันอู้
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก
ตามน้ำหนักยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่
เกียร์สามวะ
อืม มูนี่แบกบ่นี่บ่แบกหรือมั้ง
อ๋อตอนเด็กแบกอันนี้ผมเคยแบกแล้ว
เออ อู้ เท่เลยวะ
คนงด
ดูอะลงโม่แถวนี้ครับแม่งวะอยู่ในหุบเขาเลยครับนี่
ในปลายยาง
ในป่ายางครับพี่น้องมีแต่ป่ายางกับป่าทุเรียนครับ ดูทางลงครับ เฮาเฮาขึ้นเกียร์ยังเกียร์สามบ่มึงนี่ ฮะ <laughs> ขึ้นเกียร์สามขึ้นเกียร์ยัง
โอ้ เกียร์หนึ่งยังสิบวิทอยู่
<laughs> จะลงกันกว่า ตัวนี้น้อยก็หาวน้ำเขาครับโอ้เล็กพริกขี้หนูนะครับนี่เบิ่งว่ะ
อีโป้วะ
โอ้
อันนี้บอลสูงนะตัวนี้พูดข้างใต้
เอาเรื่อง
เออ
ลึกตัวนี้
โอ้อยากอยากเอาการ
อันนี้ขึ้นขึ้นสบายอยู่ตัวนี้
อยากเอาการอยู่ครับพี่น้องมันยาวครับ ไอ้คันรถเครื่องบดีแน่นี่ห้วยหมอน้ำพุ่งนอนแล้วนี่ โอ้ไกลอยู่ลึกชันอยู่นะครับนี่ อ๋อ มันเห็นห้องบ่ล่ะ โอ้ ฟ้าวฟ้าวเด้
นี่แหละรถลงโม่
โอ้ ว่ามันสามล้อถึงเหล็กเว้ยว่าว่าโยโยโย
โหดจังวะ
อย่าว่าหมุนโชว์เลยเว้ย แห้งว่ะไม่ธรรมดาครับ
ในในกล่องมึงว่าสั้นแล้วเนี่ย
อืมในกล่องกับบอสั้นเนาะ
เบิ้ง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 ระดับรถสิบล้อกับที่เราอยู่นี่เสมอกัน
อืม มันยาว
ยี่ว่าสิบล้อเลยเว้ยหลุดเนื้อแล้ว
เมือง นี่หินกองนี่พอกูซื้อเบิดเลยดินี่
บอกไปซื้อซื้อไป
เออ
มองมาเห็นหลายปีแล้ว
เนาะโอ้ ตาละหาสิบหกสิบบาทไว้เนาะ
หลายในค่าขนาดนี้คุณ
อืม ไม่ธรรมดาครับดูอ่ะ โอ้เปลวหินทั้งล่างเลยเกินว่าสั่งอยู่นี่เนาะ
แม่
อืมคันเฮาบ่สั่งเลยเล่นไปเลยเดี๋ยวได้บ่
แลนน้ำหมดแล้ว
<laughs> ลากไหม ลากก็เลยไหม <laughs> นี่แหละครับผมเอาหินตัวนี้แล้วครับนี่ <laughs> ก่อนยังไง <laughs> เอาไปเอาไปเลี้ยงหน้าบ้านเนาะโอ้ ดูอะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราได้มาเอ่อรีวิวนะครับที่ จังหวัดศรีสะเกษนะพี่น้องลงโม่ยังก่อน
มาตีปังซับ
เออนะครับนี่ ก็ อู้ แต่ดูดูเหมือนว่าหินมันจะลึกมากเลยนะครับพี่น้องดู ต้องลงไปข้างล่างนู่นครับเนาะ เหมือนเอารถพ่วงลงไปใส่แล้วก็ไต่ขึ้นมาโอ้ ไม่ธรรมดาครับ อืม ดูอะนู่นนะครับนู่นไปเอาอยู่ข้างล่างนู่นครับดูทางวนลงไปครับอู้สั้นอยู่ด้วยนี่พี่
สั้นแล้ว
กันขึ้นขึ้นพิษท่าดิชีวิตเปลี่ยนเลยด้วยนี่
โอ้ย จำมาเลยแล้วคันเร่ง
<laughs> กันเหยียบเบรกเลนเนี่ยสงสัย ลอกลูกถอยลงมาดูฮะ
เบรกไว้ให้รถตักแล้วมาดัน
เออ มัวแน่มัวแน่มัวแน่เร็วๆ <laughs> ฝุ่นที่ทวน <laughs> โอ
แล้วคันนี้หน่อยแล้วก็ผูกคอนยังไงไหม
้ มึงว่ายังสูงเลยครับสูงแห้งครับ
สูงทางงามเนี่ยใคร
อืม
โอ้มันจะเอามากองไม้ด้วยนี่
รถก็เยอะเหมือนกันนะครับนี่
ว่าทอดังๆเนาะ
เฮ้ย
ทอดังๆนี่ฝ่าขาดแล้วนี่
ขับรถได้นะมึงเอ้ยหินเดี๋ยวนี้พังหมดแล้ว คอมันดังนะ ไม่ธรรมดาครับ ดูอ่ะโอ้ เหมือนเราอยู่ในแอฟริกาใต้เลยครับ ลึกมากครับ ใช้หินภูเขา
นี่เด้กองมันบ่แล้วมาเอากองนี่บ่
อืม
เอาปากโม่
อยู่นี่ต้องหากินเลยเลยเนาะ
โอ้มันเป็น
มื้อเช้านี่เอากองนี่เลยมื้อเช้า
มันเป็นโม่โม่เคลื่อนที่ตัวนี้
แม่
แบบว่าง่ายโม่ไปไกลๆอันนี้เลยนะอ๋อ ห้อยกันอยู่บ้านนี่สิเนี่ยถอยตรงมาเลยเหรอห้อง <laughs> ตรงเอาขี่อ้อยรถ ไม่ธรรมดาครับดูอู้ มีแต่ชั้นหินเลยครับ อืมยังวะ นี่
แต่ลงหมู่บ้านทางเขาคุณ
นี่ตอนนี้ก็อยู่ข้างล่างแล้วนะทุกคน หลงโมก็ ใหญ่โตพอสมควรนะครับ มากับเจ้าเดก้าร้อยเก้าห้านะครับผม แหม ไม่ธรรมดาครับ ยางตัวแม่ก็จะเป็น สิบเก้าจุดห้า นะครับข้างหลังก็ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผม แต่เตี้ยดีมากเลยอ่ะทุกคนต่ำครับ ต่ำกว่ารถผมเยอะเลย อย่างจ้าบเลยอ่ะ ร้อยเก้าห้าก็ลากไหวนะ เอฟ ซี อืม สบายครับ เดี๋ยวโม่แป๊บเดียวแหละก็เต็มอ่ะ
แล้วมันนักของรถเนาะ
แป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่ง ดูทางขึ้นครับ ต้องขึ้นไปนู่นสุดยอดภูเขาข้างบนนู่นเลยครับโอ้ โหดแท้เนาะเบิ่งว่ะดูทางขึ้นว่ะ ยาวมากครับชันครับ ไม่ธรรมดาครับอยู่กับ ทีมงาน วัยรุ่นพันล้านครับผม ยี่สิบหก หินคุกครับยี่สิบหกนะครับโอ้ยี่สิบ สุดจัดครับ ยี่สูสามหกศูนย์ รอหินทั้งนั้นเลยครับนี่ถ้าเป็นบ้านผมนี่ไม่ต้องรอครับ มาถึงก็ตักใส่ตักใส่ช่างกลับบ้านเลยครับ เซ็นไว้ครับ แต่อยู่นี่ต้องรอ หินคุก ไม่ธรรมดาจริงครับ น่าจะรออยู่นี่อีกชั่วโมงหนึ่งนั่นเลยครับกว่าจะได้หินนะครับก็เอ้าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนตอนขึ้นว่ามันจะขึ้นไหวไหมครับก็คลิปนี้ลำลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ